สวัสดีค่ะอาจารย์แม่นะคะ เป็นที่ฮือฮากันมากเลยสำหรับครีมบำรุงผิวหน้าสูตรพิเศษมนตรา คอมพลีทเอจจิ้งครีม เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวที่บอบบางแพ้ง่าย ไม่ทำให้ผิวมันนะ ซึมลงผิวเร็วมาก ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการผลิตวิตามินซีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่จะนำพาวิตามินซีเข้าสู่เซลล์ผิวล้ำลึกได้ถึง 100% โดยการใช้อนุภาคของทองคำจนได้เป็น Golden C Premium วิตามินซีใช้แค่ปริมาณนิดเดียว ประสิทธิภาพในการปกป้องผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวเนี่ยสูงกว่าวิตามินซีทั่วไป บวกกับการที่มีไฮยาโลโอลิโกที่มีโมเลกุลเล็กมาก สามารถดูดซึมเข้าไปลึกลงไปในทุกชั้นผิวทำให้เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว เก็บกักความชุ่มชื้นไว้ให้ผิวทั้งภายในและภายนอก ถึงเราจะล้างหน้าออกไปแล้วนะ ความชุ่มชื้นก็ยังอยู่ไฮยาทั่วไปไม่สามารถทำได้ รู้ป่ะ ไฮยาโลโอลิโกสามารถเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ให้ผิวได้นานถึง 3 วัน เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้มากกว่าไฮยาทั่วไปถึง 2 เท่า argan oil จากโมร็อกโกนะช่วยบำรุงผิว ฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้านลดรอยเหี่ยวย่น โดยเฉพาะริ้วรอยรอบดวงตานะ ไม่ต้องใช้ eye cream อีกเลย Heaven White สารสกัดจากพืชทั้ง 7 ชนิดจากเทือกเขาแอลป์ปลอบประโลมผิวช่วยลดการระคายเคืองผิวกระชับ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวลดการอักเสบ และลดการระคายเคือง ลดการอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะในสิว ผิวอักเสบจากไหม้แดด Heaven White ช่วยได้นะ ปรับผิวให้สว่าง ลดเลือนจุดด่างดำ มี Apple Stem Cell จากสวิตเซอร์แลนด์อีก ช่วยยืดอายุของผิวชะลอความเสื่อมของผิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อิลาสติน ลดริ้วรอยที่เกิดจากวัยหลังการใช้ติดต่อกัน 28 วัน ผิวเราจะอ่อนเยาว์สดใสมาก ผิวเรียบเนียนเงาได้ขนาดเนี้ย เพราะเรสโนนวัตกรรมใหม่ของญี่ปุ่น มาเจสเต็มช่วยปกป้องผิวบนภาวะต่างๆ รวมทั้ง UV แล้วก็แสงสีฟ้า ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าและได้รับรางวัล Green Ingredient Award มาเจสเต็มจะช่วยยกกระชับผิวหน้าแล้วก็ลำคอ แมนดารินเคลียร์จะช่วยให้ช่องว่างระหว่างเซลล์ผิวเราเนี่ยเล็กลงทำให้ผิวเราเรียบเนียน แข็งแรงยืดหยุ่นไม่แห้งกร้าน ผิวสว่างสะท้อนแสงฉ่ำวาว แล้วก็ขึ้นเงา การรวมตัวของสารสกัดจากพืชสมุนไพรอย่างเช่นเมลาวอย ลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ลด Surface Spot UV Spot และ Brown Spot สารสกัดจากบีทรูทช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจน ปกป้องผิวจากสารเคมีและก็มลภาวะ ผิวแพ้ง่ายใช่ไหมล่ะมี allantoin ที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เติมน้ำให้กับผิว ลดการระคายเคือง แล้วก็ลดอาการแพ้ ล็อกความชุ่มชื้นไว้ด้วย โซเดียมไฮยาลูโรเนต ฟื้นฟูผิวแห้งกร้านที่เกิดจากการขาดการบำรุง มนตรา คอมพลีทเอจจิ้งครีม อัดแน่นด้วยสารสกัดที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวกระชับเต่งตึงอิ่มฟู ลดปัญหาริ้วรอยก่อนวัย ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ คืนความสดใสเปล่งประกายของผิวให้กลับมาสมบูรณ์ อ่อนกว่าวัยอีกครั้งด้วยมนตรา คอมพลีทเอจจิ้งครีม สนใจทักแม่มดออนไลน์ที่แชร์คลิปนี้นะคะ